เลย เชิญป้ายนี้นะครับเข้าสู่เก้าอี้เลยเชิญนะครับเชิญครับเอาตบมือหน่อย เอาตบมือหน่อยพี่น้อง เพราะถ้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยรับรองไม่เห็นดอก พี่น้องที่อยู่ด้านข้าง มีเก้าอี้ว่างอยู่นิดหน่อยต้องการผมไม่อยาก จะเชื่อเลยว่าวันนี้เป็นปรากฏการณ์ ยังไหลเละเละเละเก็บเล็กเก็บน้อย พูดแค่ทำเทียบผลงานแล้วทำร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาฉายให้ดูสักสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละพี่น้องที่ได้รวบรวมมาให้ดูเอาเชิญพบกับผลงานของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับพี่น้อง เอาตบมือนะ
เชื่อหรือไม่รัฐบาลนี้สร้างหนี้ผลาญงบไร้ผลงานสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นไม่เท่าใจได้สัมผัส ประเทศไทยในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลมุ่งพัฒนาบ้านเมืองดูแลคนไทยทุกเรื่องทุกภูมิภาคอย่างเท่าเทียมจริงใจไร้เล่ห์เหลี่ยมไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ผลงานชัดใช้ได้จริงเป็นที่พึ่งพิงให้คนจนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยดูแลค่าครองชีพส่งถึงมือประชาชนโดยตรงเป็นครั้งแรกแม้จะไม่มากมายแต่ช่วยคนตัวเล็กผู้มีรายได้น้อยกว่า สิบสี่ ล้านคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าทุกยุคที่ผ่านมา ยามเจ็บป่วยยุคนี้รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลคนไทยมีสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าเจ็บป่วยฉุกเฉินเสี่ยงชีวิตช่วยรักษาพร้อมดูแลภาคแรงงานรัฐบาล take care ช่วยจ่ายเงินสมทบได้สิทธิประกันสังคมข้าราชการเจ็บป่วยรักษาได้ตามสิทธิของตนเองนักดราม่าละเลงโพสต์บอกแปดปีเมืองไทยย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาสิบปากว่าร้อยลายแชร์ก็ไม่เท่ากับของแท้ที่ตาเห็นและใช้ได้จริง
พี่น้องที่เคารพที่เคารพรักทุกท่านครับ
รวมไทยสร้างชาติ จากธงไตรรงค์ รวมเป็นแผ่นดินของไทย รากเหง้าแห่งความเปี่ยมสุขสามัคคี
อยากเห็นความรุ่งเรือง อยากเห็นสังคมเป็นธรรม
แค่ขอให้เราทุกคนมาร่วมใจ
แค่
ขอเพียงแค่ในหัวใจ
ช่วยจุดประกายเป้าหมายเดียวกันนำสู่สังคม
สู้ทุกปัญหา
เพื่อประเทศไทย
รวมไทยสร้างชาตินี่คือจุดหมายเรา ผลักดันชีวิตคนไทยให้มีแต่รุ่งเรืองรวมไทยสร้างชาติจุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม ถูกต้องและเป็นธรรม รวมไทยสร้างชาติ
เหตุบ้านการเมือง หน้าที่เป็นของเรา ทุกคน
เหตุผลคือความเป็นอยู่ของผู้คน
อยากเห็นความยิ่งใหญ่
อยากเห็นสังคมเท่าเทียม
แค่ขอให้เราทุกคนมาร่วมใจ ขอเพียงแค่ในหัวใจ
ช่วยจุดประกายเป้าหมายเดียวกันนำสู่สังคม
สู่ทุกปัญหา เพื่อประเทศไทย
รวมไทยสร้างชาตินี่คือจุดหมายเรา ผลักดันชีวิตคนไทยให้มีแต่รุ่งเรือง รวมไทยสร้างชาติจุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม ถูกต้องและเป็นธรรม